สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นเกมหมาใบ้กรรมกันนะครับ ไปดูกันเลยเย่เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ
เออ ไม่ใช่วันจุดจุดจุดปี
นั่นคือวันเอ่อ
วันแล้วจุดจุดจุด
วัน
ปี
อะไร
เราทำงานแล้วเราได้
อ๋อวัน
เราทำงานแล้วเราได้เงิน
เงิน
วันเงินเงินอะไรที่ไม่ใช่ไม่ใช่วัน ไม่ใช่ปี เป็นวันเงิน
เดือนออกวันเดือนเดือนออก
เดือนไม่ใช่เข้า ถูกต้อง เออผู้หญิงผู้ชายเรียกสุภาพบุรุษ ผู้หญิงเรียกสุภาพ
สตรีวันสตรี
ส ที่เป็นแบบโอ้แบบเออนานาชาติเลยอ่ะ หลาย ๆชาติมารวมกัน
วันวันสตรีโลก
เออไม่ใช่ มีภรรยาแล้วมี
สามี
วันสตรีสาสาอะไร
สามี
<laughs> วันสตรีสาสาอะไรที่แบบว่าเป็นนานาชาติอ่ะ แม่อะไรมีแม่ แม่กกแม่ กลมแม่ กงแม่
เกย
อีกอันนึง
เกิล
ไม่ใช่อีกอันนึง
กล
ใช่วันสตรีพูดรวมกัน
วันสตรี สากล
สา ถูกต้องโอ้โอ้ที่พี่โฟมเพิ่งทำคลิปวิดีโอไปอ่ะ
ยิง
วันอะไร ธรรมชาติอ่ะ
อืมวันสิ่งแวดล้อมโลก
ถูกต้องโอ้ที่เวลาที่เราจะฉลอง ฉลองเอ่อเวลาที่เราจะฉลองวันเกิดวันแต่งงานเขาเรียกวันอะไรที่
วัน
วนมาหนึ่งปีวนมาทุกๆ ปีอ่ะเราเรียกวันอะไร
วันแต่งงาน
ไม่ใช่ โอเคข้ามอุวันที่เอ่อหลังจากที่พระเข้าจำศีลในวัดสามเดือน
วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา
ถูกต้อง อุ๊ย วันที่เก็บไข่ของเทศกาลฝรั่ง ไปเก็บไข่ตามจุดต่างๆถูกต้อง
วันเอสเตอร์
วันที่ให้ดอกกุหลาบ วันแห่งความรัก
วันวาเลนไทน์
ถูกต้อง วัน สวัสดีครับ
วันไหว้ครู
ไม่มีไหว้
วันครู
ถูกต้อง วันที่ไม่ต้องไปโรงเรียนวัน
วันหยุด
ถูกต้อง วันที่ เอ่อคลอดออกมาจาก
วันเกิด
ท้องแม่ถูกต้อง วันที่เราไปแม่น้ำแล้วเราต้องเอาอะไรไป เอ่อจุดธูปเทียนแล้วเราต้องเอาไปอะไรไปไว้อยู่ในน้ำอ่ะ
วัน
แล้วก็ไหว้พระ วันเพ็ญเดือนสิบสองวันอะไร
วันวันลอยกระทง
ถูกต้อง เป็น เป็น
วันช้างไทย
ถูกต้อง อ๋อ ที่ต่อก่อนวันเข้าพรรษาต้องเป็นวันอะไร
วันวันอาสาฬหบูชา
ไม่ ถูกต้อง วันที่มีปรินิพพานประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
วิสาขวิสาข
วิสาขบูชา โอเค มีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องคือวัน
วันครอบครัว
ถูก หมดเวลา
อ่านี่นะครับก็คือหน้าสรุปคะแนนนะครับ โอเคครับ น้องเฟยมีอะไรจะบอกครับ
ที่พี่ที่พี่ฟอร์มทำผิดข้อนั้นนะครับน้องเวนทำเสียงแบบนี้นะครับ
และที่ทำถูกอะน้องเฟรมทำเสียงยังไงโอเค
โอเคครับ เราก็ได้เล่นหมาใบ้คำเสร็จแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ใครอยากโหลดก็โหลดโหลดได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับมันเป็นแบบนี้นะครับอีเดียลองเปิดหน้าปกให้ดูสิครับ
หมาใบคำนะครับ
หน้าปกของแอปอะครับ
หน้าปก หน้าปก
ไม่ใช่ครับนี่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
หน้าปก
เออใช่ครับนี่ครับ
หน้าปก นี่ค่ะ
อันนี้ครับ
หมาใบคำนะคะ
หมาใบ้คำนะครับ โอเคครับบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย บ๊ายบาย